สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน ตอนนี้เดินทางมาบ้านเป่าแขกพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้บุญบ้านคึมมาเด้อมาเด้อกินข้าวปุ้น
<laughs>
กินซี้นกินข้าวปุ้น
เป่าแขกพี่น้อง
เออ
อันกับอันป้ามีเอ้ยมีเนาะเพิ่นชวนให้มาบุญบ้านบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยกลางเว้น มาแต่กลางคืนบุญนะแต่ว่ากลางเว้นมาหาเลาะกินข้าวปุ้นเลาะกินซีดนี่บ่เคยมาเนาะเพราะว่าบ่มีพี่น้องบ่มีญาติพี่น้อง <laughs> วันนี้มาฮู้จักกับเบาแขกคนละส่วนมาเนาะเอ้ยมีเนาะเป็นคนส่วนกะ
เออ
ไปนำ
อยากไปน้ำให้ได้ลูก มากินข้าวปุ้น
กับเบาแขกนี่ก็ฮู้แต่โดนแล้วเนาะแต่ว่าบ่เคยมา
อืม
งานบุญงานหยังก็บ่เคยมานะพี่น้อง โธ่
ไปเฮือนพุ่น
ตอนนี้ลูกหลานกำลังแอวกำลังร้องกำลังไห้ อยากเข้าบ้านบ่ซะ
อันนี้ก็อยู่นา
อยากเข้าไปเลาะบุญบ้าน น่ะ พ่อแขกว่ามื้อแลงจังเข้าว่าซะ บ่ยอมพี่น้องเอ้ยหายแอวอยู่
เออ
ทั้งลูกทั้งหลานพู้
ลูกหลายหลานหลายมื้อนี้กว่านี้
<laughs>
สบายดีป้าลุงลูกๆเฮ็ดเบิ่งดู
หนัง
เอาขี้ฝุ่นเข้าหัว
มื้อนี้หมู่เพื่อนบ่ทันมาเด้นี่เนาะ
เขามาหลายแล้วแต่เช้า
อาลีบ่
โอ้เขามากินข้าวปุ้นยังล่ะ
แล้วเข้าเมื่อแหละ
เมื่อแล้ว
พี่น้องทั้งบ้านอัน
น้าน้องคือ
บ้านอันนะนาน้องพื้อมาแล้ว
มาแน่แล้วเมื่อแล้ว
โอ้
กับพวกเจ้าลายกับไปกรุงเทพเบิดคือกันนั่นแหละ
<laughs> ผู้ป้าเมาเขาไปหาอันเอ้ยมีแล้วไปเบิ่งพี่น้อง
ไปเบิ่งไปส้มอยู่พุ่นละ
เบิ่งส้ม บุญบั่นคึมพี่น้องเป็นครั้งแรกที่ได้มากลางเว้น มากินข้าวปุ้นมากินซีนว่าซะ โอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณเนาะทางเอื้อยมีแล้วก็ ขอบใจไปทางเบาแขกเนาะ โอ้สบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อส่วนมาบุญเป็นครั้งแรกได้ที่ได้มาบุญบ้านคึมนี่
เออ อืม
แม่นครั้งแรก
อืม
บ่จักหอทางปะเมา
เอาพากันมาแหละ
คอยนะฮู้จักเบิดทางบ้านใดกะ
สาวแพงฮู้สาวแพง
วันนี้เรียนบอกแขกว่า
บ่แก่บ่หัวขวน
ป้าเมา จะมาฮอดเลยเด้อป้าเมาจะฮอดเลยเด้อ
<laughs>
ก็คอยก็นึกว่าเช้าเช้าจอยยังก็จะพากันมา
โอ้ยสาวจ้อยนะบ่มีผู้พามาแล้วขอยว่าขับไปแม่เฮ้ยรถนะเพิ่นเพราะว่าขับบ่เป็นขับบ่แข็ง บ่ยอมมา
คอยก็นึกว่าจะเอารถใหญ่ชุบเบาสอบเบาที่จะพากันมา
โอ้ยเป็นหยังจังบ่ขับนะ
เปียกพ่อ อืม
บุญงานบุญงานศีลแล้วบ่เคยขับ
เป็นย่านคนเมา
ย่านคนเมาคนหยังเลย
รถลายก็ลายอีหลีเนาะนาง
รถหลาย
ขับไวๆน่ะ
รถละ เข้ารถจักรผัดห้าผัดค่อยแน่นอน
สบายสะดวกสบายเฮาสิถอยหน้าถอยหลังหาเด้
เออ
ลางเทื่อบัด ก็สิบ่อยากเอารถ
บ่เห็น ลูกชายใหญ่คนน้องหนึ่งนี่ลูกชายใหญ่เบาแขนนะ มันไปอ่ะปื๊ดเนี่ยมันจะยาก
<laughs>
อ่ะเห็นรถใหญ่มากซุมเฮาก็จอด
ลูกชายใหญ่เพิ่นบ่ขับรถออกน่ะ
นั่นลูกชายใหญ่แขกแล้วน่ะ
ซุมเฮาก็จอดให้เขาเจ้าไป
อาลีบ่
เอออันนั้นลูก
โอ้มีลูกใหญ่ปานนั้นละ
ชาย
มันเป็นตาเมา
ติ
ไอ้ผู้น้อยน่ะแล่นไปบางนึงนี่อ่ะอันนั้นลูกชายน้อยเพิ่น
เอ อ อันประมาณว่าเอารถใหญ่ไปนะนางบ่เฮาบ่อยากขับเฮาย้านว่ะ
อืม
เป็นมึงบัดสิย้านหยังมึงขับเมืองกันเมืองยังว่าบ่มีคนเมาเนาะว่ะ
เมืองบัดคนบ่เมาบัดนี้
เออ อันนี้เขาตีเออ
บ่ลองเทื่อเฮาซ่ากับเขา
แม่นอันนี้ยามบุญ
เว้าแต่กูยังค่อย
อันงานกินบุญนี่คนอยาก
คนอยากเมา
กินเบียร์กินหยังเนาะ
แม่น
เฮาระวังยาก
หากเข้าวงงานนะงานเฮือนไผเฮือนมัน
บ่ได้งานก็อยู่กันเพิ่นกันมามันก็เมา
เออ
เขากินอยู่เพื่อนแล้วบัดเขาออก
งานแจ้งนะ
แม่นว่าอยากออกไปหันไปนี่ค่ะเด้
มา
เออ
เห็นบอกว่าเฮามาแล้วนางเนาะครับไปกุ้มกุ้มกุ้มมาป้าไว้อีหลี
แม่น
รถใหญ่มันบอก
เป็นตาย้าน
รถใหญ่
ลางเทื่อเขาเจ้าขับไวเซาแพงก็จอดพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่ได้แซงไปดอก ค่อยไปค่อยมา
บ่นึกว่ากล้วยมันนะกล้วยอัน เก่า
ใช้สาเมียบ่แขกนะ
นี่เด้นี่เมียเราแขก
ผู้นี้บ่ โอ้ย
วัดดีนะ
สบายดี
เมียบอกแก
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นจักเทื่อแหล้ว
บ่ได้อยู่ไปทางใดจักเทื่อ
เอาอยากลูกน้อยเลย อันนี้
เคย
อืม
แล้วเมียเบาแขก
เห็นดอกหาก็เห็นเห็นแต่บอกแขกเมื่อน้ำโมงเรื่อยๆ
โอ้ นี่เด้ต้นกล้วยเพิ่นก็ผู้
โอ้
คอยเมื่อเธอเดียวค่ะแต่เอากับเพิ่น
อืม
อีหยัง
เมื่อบ้านปูน
เมื่อบ้านปู่เถื่อเดียว ป้า
เมื่อบุญนั่นนะ
โธ่
บ่ได้สู่เมื่อ
ลูกไปลูก
สะพ่อจะบ่เคยเห็นพี่น้องเพิ่นว่าตั้งแต่เอากันกับบ่แขกเมื่อบ้านปู่บ้านย่าเถื่อเดียวว่าซะ
เออเมื่อในนี่น่ะดูอยู่ดอกเห็นเมื่อพุ่นน่ะเมื่อเธอเดียว
ก็โพดได้เนาะลูกไผ่อีหยังนอนเดี๋ยวนี้เนาะ หาก็เมื่อเถื่อเดียวอ่ะซะ
เมื่อในนั้นน้องพื้นนี่ดูอยู่
อ
เห็นเมื่อืพุ่นน่ะเด้
ม
บ้านปู่
ของปู่อยู่หน้าน้องพื้เนาะ
บ้านปู่อยู่บ้านอะไรบ้านปู่จ้ะ
สีสว่างเห็นเนาะ
แต่ปู่ทวดก็อยู่สีสว่าง
อืม อืม
เมื่อเธอเดียวมาเจาะปูปีนั้น
เมื่อปู่อันปู่จริงนะน้องพื้นนี่เมื่อเลยๆแต่ว่าปู่อันบ้านกกบ้านเข้าแต่บ้านที่สว่างน่ะบ่ค่อย
เมื่อเลย
แม่นบ้านเขาอยู่สี
เมื่อ
บ่ได้สู่เมื่อ
สว่าง
โอ้
คันเมื่องานเมื่ออิหยังก็มีแต่พ่อ
โอ้โอ้ อืม
ผู้นี้เมื่อเอาตั้งมานั่งมาปิดมานั่ง
อยู่หมุนเย็นสบาย
ทั้งลุงทุกคน
ว่าพี่น้องทางหน้าน้องพื้นก็มาหลายแล้วซะ
จักว่าตื่นมานี่
เข้ามาบัดนี้
ป้
งอด
เข้าแล้ว
า
เมื่อไรสุดนะปะจ๊ะ
พี่น้องเอ้ย
แม่นเมื่อสองสุดอิหยังนั่นล่ะ
สะพ่อเบาแขกเราจึงออกมาอยู่พี่สะเวินหูสะเวินตา นี่เฮ็ดแบบนี้ก็คากเฮือนนะ
โอ้อยู่บ้านน่ะรถน่ะหลายหลายเจ้าแพง
กันขังกันนะกะ
เฮือนก็คักเนาะ
ผักอล
เย็น
มันเย็น
ีแขกเอ้ย
พยายามฮ้อนนะข่อยว่าลมมันจะเข้ามาหาเขาเด้
ค่ะ
ข่อยว่าบ่อย่างนี้ก็ดีนะบ่ป้ามาฮ้อน ข่อยบอกมันนะ
แบบนี้แหละเป็นตะอยู่
อืม
มีตารางมีหยัง
เอ้ยมีกับมื้ออื่นบ่สิเมื่อนะ
มื้ออื่นบ๊ายบายให้เพลนออกมา
มาแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย มาแป๊บเดียว
เข้าไปพามังละ ยังไม่ว่ามาเอ้า
คอยว่ามากก็หอยบ่หอยหอดทีด
อ่า
ถอดเสื้อก็ใส่กันขี้ฝุ่น
หากได้นอนอยู่เฮือน นอนเฮือนตัวเองสองคืนคืนนอนเฮือนเลยยาย
เด้เฮือนเอื้อยนั่นนั่นล้างขาวๆน่ะ
อืมไป
วุ่นของข่อย
พู
หากมันบ่มีอีหยัง
นเฮื อนมันเอ้ยมีเนาะอยู่พูนพี่น้องเอ้ย
หากข่อยเนี่ยยังบ่ทันมีอีหยังเดียวข่อยยังบ่ทันชื่ออีหยังเข้ามาเด้
ก็บ่ได้มีอ่ะ
ถ้วยบ้วงบ่พอบ่เว้าเขาจ๋า
ของบ่มาบ่ได้มาอยู่เนาะแม่น
บ่มีคนอยู่เนาะ
แม่ มันมาจ้ะ
มีแต่เฮิงๆ
สักอย่าง
นางเป็นหมู
นางเป็นงู
มันเป็นหมูซื่อๆสุดท้ายไปกินบ่ได้สักอย่าง
ทั้งเบิดข้าวปุ้นกะ ป้าเมาผัดเมื่อเลยให้แม่ออกมาเอาข้าวปุ้นเมื่อผากชั่วไรมันน้ำ
ไผเอาไว้เมื่อตอนเออบัดเมื่อนะ
เออผัดจะเมื่ออุ่น
เออจะใช้ทงเลยนะ นี่มันมีบุญก็ได้ค่ะ
พี่น้องป้าเมาเห็ดแล้ว
ใส่กะทิลงไป
โอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อป้าเมาเห็ด
เป็นตาแซ่บ ใส่มะกอกอีก
ป้าเมา แล้วดาดนะ
อ๋อมีเงินหลังหนึ่งอีกได้แพง
หืม
มีเงินหลังหนึ่งอีกอยู่
เพื่อนแต่ข้าแม่คอยตอนนะ
อันนั้น
อยู่ลุ่มบุ
นี่เงินมูลเงินมังอยู่หัน
อื
เราเรียก
ม
พี่เด้อน้ำข้าวปุ้นนะอยู่พี่ได้ปะเนี่ยเอาแบบอยู่พี่เนาะมันห่อน มาตักเอาเนาะ
อันนี้เงินมูลเงินมัง อันนี้เขาของเขาปลูกไม้
อืม
เขาก็ปลูกได้2 ปีว่าแล้วจ้ะ
ต้องก็ได้บ่พอปีเดินทางมาช้า
มันพอปีนี่เอาไปอยู่นี่
อืม
แล้วก็กับเขามีเฮือนอยู่บ้านอีกหลังนึง
จะแม่นเฮ็ดแต่เฮือนเนาะ
เพื่อนกับบ่ได้ใหญ่คือหมู่ดอก
คนหาสิอยู่กับบ่มีเนาะ เฮ็ดไว้เบิดอยู่คูบอน
อันนั้นน่ะเพิ่นเทือหมองเทือเพิ่นเมื่อข้าวเมื่อขาย
อืม
เพิ่นเปิดห้านนั่นเด้
บ่แม่นบ่อยู่เฮือนมูลเฮือนมังอยู่บ้าน
อันนี้เฮือนมูลเฮือนมังหนึ่งเฮือนพ่อเฮือนแม่อยู่นี้
เออ
หากพ่อแม่เสียเบิดแหละ
เพิ่นกำลังเล่าให้ฟังพี่น้อง เฮือนหลายหลังสามหลังโห
อันนี้มูลนี่มูลพ่อมูลแม่แต่พ่อแม่ใช่ไหม เราเขาปั่นให้พ่อแม่ปั่นให้ได้เลยน้องกันติดกันเลยตั้งแต่พี่ประชาเขาบ้านเนี่ยแม่นเบิด
อืม อืม
ของเอ้ยน้องตระกูลเดียวกันเบิด
เออ
เล็บตีนนั่นนี่กันยัง
ผู้เด้คอกหมูอยู่หลุมเนาะ
มันบัง
เพิ่น
อืม
เหล้าเขาก็อยู่พูดแล้ว
นั่งเขา
เออเราเขาก็อยู่พุ่น
โอ
เพิ่นกินเขาแล้วเพิ่นอ้ยากลงไปเลาะเบิ่งก็ลงได้ให้พาไป
แม่น แล้วจังเลาะเบิ่ง
โอ้ โอ้จังดอกซ่าน
เอาเขามากินปลาเมา
บ่มีบทเลยละมื้อนี้
แดดได้มื้อนี้ฮ้อน
หากมีลมอยู่
ขับรถมาโอ้ยลืมทาครีมอันทาผิวกันแดดว่ะแดดไหมเบิดแถวคอเลย
นี่ห้องข่อยยำบ่เลยแข็ง
<laughs>
ย่างเลาะตามโถแล้วเลาะไปเลาะมาแต่ก่อนนะเขาปลูกมันน่ะย่างลัดไปเลยใกล้
มาเด้อกินน้ำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อป้ามามาบุญมันคึม
ขอบอกขอบใจหลายๆทั้งเงิน
เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพจงเจริญเด้อ อาหารแซ่บๆมา
พักห่อ
จักหน่อยนะ
นี่มีได้แล้วสำเร็จ
เฮิงเฮิงรถน่ะมันจะออกมาทางหน้าเฮา
แม่น คันแม่นว่ารถเที่ยวเลยๆนี่บ่ไหวปานใดมันหับพุ่น
มากินน้ำกันป้าข้าวใหม่อีกเด่น
อืม
ข้าวใหม่นี่หอมๆ
ข้าวกลาง
เฮายังกินข้าวเก่าปุ๊บอยู่เลย
ซุมจานนะบอก
แม่
อัน Sawpeng นะกินข้าวใหม่แล้ว
ป้าเมายังกินข้าวเก่าอยู่
ป้าเมายังกินข้าวเก่า
อันนี้ข้าวเพิ่นนะข้าวของโหนะ
ขายออกซะเด้อข้าวเก่าเจ้าก็ได้ จักหน่อยบ่ได้กินข้าวใหม่แซ่บเด้
ซุมข่อยบ่มีข้าวเก่าจ้าเชื่อ มีแต่เห็ดแรง
ก็ข้อหกซะบ่
กับข้าวกลาง
เอ้า มีก็ข้อหกกลางอีก
เตี้ยอีกแล้วข้าวเตี้ยข้าวข้าว
ป้าเมาก็ข้อหกกลาง
แซ่บหอมอ่อนๆ
หอมอยู่บ่
ขับได้จะว่าเอาไปพอเอาพันเนี่ย
มันสีอ่อนๆหอมๆเม็ดน้ำข้าวบริเหลือง
หอมบ่ซะ ลองกินมึงดูหอมอยู่บ่
ธรรมดา
คัดข้าวตะกี้นะกินแล้วหอมคุมื้อนี่กินแต่บ่
นุ่ม
ธรรมดา
หอม
ถึงแต่ก็หอมไปแล้ว
แซ่บเลยหิวข้าวกับปะนั่น
<laughs> พากันบ่ทันกินข้าวเช้า
ข้าวเช้าแล้วนี่นะ
ตื่นมาเฮ็ดใต้ตะเวียกบ่ทันกินข้าวเช้าโอ้11โมงกว่าแล้วไปว่าไปกินอยู่พุ่นละทางเฮือนเอ้ยมีพุ่นแหละวะไปผากท้องทางเจ้าภาพจงเจริญพุ่นแหละวะ
มันเมื่อนั่นแล้วมาฝากทองให้ป้าเมาบอกดำบอกดำว่าดำพาแวกูจะไปเข้ากินข้าวให้ป้าเมา
ก็ให้ร่ำให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นเนาะ
เอาเทิงเฮือนเบาดำได้ซะทางใดซะอยู่ในบ่
อาหารแซ่บ
ติดกันกับเพื่อน
เฮี้ยงกันกับเพื่อน
อื
ข่อย
เพิ่นนี่แล้ว
ม
เพื่อนบ่ดำ
ชุบนั่นแหละทางนั้นน่ะมือแรงค่ะ
จังพาเลาะไป
ทางนั่นแหละผู้เพื่อนจะมือแรงเขาจะ นั่นกัน
Sawpeng ก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีสบายดี
ขอบคุณค่ะ สบายดี